ต่อไปคำถามข้อที่ห้าผู้เขียน เขียนตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรอย่างไรนะคะผู้เขียนตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไรข้อกอ โกรธแค้นข้อขอเศร้าใจข้อคอชิงชังเด็กข้องอเสียดาย ในความรู้สึกที่ชัดเจนเนี่ยต้องการสื่อให้ผู้อ่านรู้เนี่ยนักเรียนคิดว่าผู้เขียนต้องการที่จะสื่อความรู้สึกนี้ให้ผู้อ่านรู้ในข้อใดนะคะ ผู้เขียนรู้จักโกรธแค้นไหมนะถ้าโกรธแค้นก็คงเอาไม้หน้าสามไปทุบหัวเด็กหนุ่มนั่นแล้วนะ ชิงชังเด็กไหมเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะทำไมถึงได้มี ความประพฤติแบบนี้นะชิงชังเด็กหรือเปล่าหรือว่าเสียดายนกนะ หรือว่าเศร้าใจนะข้อไหนที่ชัดเจนที่สุด ชิงชังเด็กเลยเหรอคะ มีความรู้สึกเศร้าใจนะคะเศร้าใจเหลือเกินนะ ก็มองไปที่ นกที่แขวนไว้เป็นพวงนั้นนะ นกแต่ละชนิดก็ล้วนแต่สวยงามเพราะเป็นนกกินปลานักเรียนสังเกตดูนะถ้านกกินปลาเนี่ยจะมีสีสันสวยงามนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่หก ครูพูดไปครูบอกว่าโดยมากนะคะโดยมากแล้วเนี่ยนกกินปลาจะมีสีสันสวยงามแต่ก็ยังมีนกที่ไม่ใช่นกกินปลาเนี่ยที่มีสีสันสวยงามอยู่ในธรรมชาติก็มีเยอะนะคะแต่โดยมากแล้วเนี่ยนกกินปลาจะมีสีสวยนะคะนักเรียนรู้จักนกกระเต็นไหม ก็จะสีออกน้ำเงินสวยนะเหลือบเขียวสวยนะ ตัวเล็กๆนะคะ นกกระสาสวยไหม ตัวสีขาวนะ แถบบ้านเรานี่ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เขาอยู่ในเมืองไหม โดยมากแล้วถ้ามีนกกินปลาอยู่ตรงไหนก็แสดงว่าตรงนั้นก็จะมีปลาอุดมสมบูรณ์นักเรียนเคยไปเที่ยววนอุทยานปราณบุรีไหมคะ เห็นนกชนิดต่างๆเยอะไหมคะ ทางเข้าอุทยานนะสองฝั่งนั้นก็จะมีเดิมเขาเคยเลี้ยง น่าจะเลี้ยงกุ้งนะ แต่ปัจจุบันนี้เลี้ยงเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่มีกังหันวิทย์น้ำนะ ก็จะมีนกเนี่ยมากมายหลายชนิดนะ ในระหว่างทางที่นักเรียนจะเดิน เดินทางไปถึงนะคะในวนอุทยานเองก็มีนกมากมายหลายชนิดนะนักเรียนได้ศึกษา บางครั้งนักเรียนมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาดูนกนักดูนกทั้งหลายเนี่ยก็จะใช้กล้องนะคะ นกเหล่านี้เป็นอาหารหูอาหารตาของผู้ที่รักธรรมชาติข้อใดที่ไม่ใช่นะข้อใดที่ไม่ใช่นะขีด เส้นใต้คำว่าไม่ใช่ ความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ข้อใดที่ไม่ใช่นะ ก็ความเพลิดเพลินขอความสวยงามขอความไพเราะงออาหารที่มีประโยชน์ คำว่าอาหารหูอาหารตา นักเรียนเคยมองสิ่งสวยงามไหม แหมผู้หญิงคนนี้แต่งตัวน่ารักนะคะ แต่สั้นไปหน่อยนึงไม่เป็นไรเป็นอาหารหูอาหารตานะ หรือว่านกแต่นกไม่ได้ใส่สั้นเป็นอาหารหูอาหารตานะคะ คำว่าอาหารหูอาหารตาก็คือถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ประโยชน์โดยตรงนะเราก็ได้ประโยชน์ทางอ้อมก็คือทำให้เราเกิดความ เพลิดเพลินเพราะความสวยงามหรือว่านกบางชนิดก็พูดได้ไพเราะนะร้องเพลงได้นะคะถือว่าเป็นอาหารหูอาหารตาข้อที่ไม่ใช่คือข้อไหนจ๊ะ ข้องงอนะคะอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่นะคะ ถือว่าเอามาบริโภคนะคะ มาดูคำถามข้อต่อไปนะคะ สไลด์นี้ไม่ต้องจดนะคะ แต่ต้องอ่านนะ คำที่พิมพ์ตัวเอียงมีความหมายว่าอย่างไรนะคะคำที่พิมพ์ตัวเอียงมีความหมายว่าอย่างไร ข้อเจ็ดนะคะ ขืนพูดมากไปถ้าจะไม่งามนะ ก็ความที่ นักเรียนได้อ่านเมื่อสักครู่นี้แหละนะผู้เขียนได้ถามว่าพวกคุณยิงนกพวกนี้เนี่ยยิงไปทำไมนะข้าพเจ้าถามนะเด็กหนุ่มนั้นก็ตอบว่ายิงลองปืนสนุกสนุกมันมันมือนะแล้วยิงแล้วอ่ะจะไปทำไมผู้เขียนได้ถามไป ผมก็ยังไม่รู้เอาไปต้มให้หมากินมั้งนะ ถ้าทางถ้าขืนพูดมากไปถ้าจะไม่งามนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกต้องข้อกอ อาจถูกเด็กหนุ่มทำร้ายเอาข้อขอไม่ถูกกาลเทศะข้อคออาจระงับความโกรธไม่ได้ข้องอแสดงกิริยาไม่สุภาพ นักเรียนคิดว่าคำว่าถ้าจะไม่งามนะตัวเอียง ข้อใดถูกต้อง ข้อไหนจ๊ะ ข้อไหนถูกต้องปิยพัฒน์ ข้อเจ็ดเลือกตอบข้อไหนคะ ข้อไหนจ๊ะ ข้ององู ไหนใครตอบข้ออื่น วิชาตอบข้อไหนวิชา ตอบข้อไหนคะข้ององูเรียนแบบหรือเปล่าจันจิราตอบข้อ ข้ององูพยมรัตน์ ข้อควายธนธนวัฒน์ อ่าเดี๋ยวจะบอกปลายทางปลายปลายทางคะธนวัฒน์ตอบจอจานค่ะ ปลายทางคิดว่าธนวัฒน์เนี่ยผิดปกติไหมคะ อ่าตอบข้ออาสักรินสักริน ข้อ มาดูข้อที่ถูกต้องนะคะ อาจถูกเด็กหนุ่มทำร้ายเอานะ นักเรียนในความเป็นวัยรุ่นบางครั้งเนี่ยก็จะไม่ได้คิดถึงผลเสียหายที่เกิดตามมา อย่างเช่นเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ย เป็นวัยที่คึกคะนองนะ สังเกตดูนะเป็นเด็กเนี่ย เธอหัดปั่นจักรยานกลัวล้มไหม เป็นเด็กเล็กๆกลัวเหมือนกันแต่กลัวน้อยกว่าผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่จะมีความระมัดระวังกลัวตายมากกว่าเด็กนะ วัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยคิดอะไรหรอกพอหัด ขับรถจักรยานยนต์นะจักรยานจักรยานยนต์ขับรถยนต์เนี่ย เด็กๆจะเป็นง่ายกว่านะ แม้แต่การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เออไม่อยากจะคลิกเดี๋ยวหน้าจอหายนะ แต่เด็กเนี่ยทำไปเลยนะเพราะอะไรคะเพราะถ้าผลเสียหายเกิดขึ้นตัวเองได้รับผิดชอบไหม อ่าพ่อแม่นะคะ เขาอาจจะไม่ได้คิดตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยวัยมากขึ้นเนี่ย ก็จะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น นะ อ่าต่อไปมา ตอบคำถามข้อที่แปดนักเรียนต้องจด คำถามลงในสมุดนะคะ คำที่พิมพ์ตัวเอียงมีความหมายว่าอย่างไรนะ ในเรื่องนักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะของปลาแต่ละชนิด นะ มีประโยชน์แต่ละอย่างไปที่ผู้เขียนได้กล่าวถึงนะคะนักเรียนก็จะได้รู้ ลักษณะนิสัยของปลา ปลาอะไรนะที่แม่มีนิสัยจันทานนะคะที่ที่ผู้เขียนกล่าวถึงเนี่ย แม่มีนิสัยจันทานเนี่ยนะคะกล่าวถึงปลาลักษณะใดนะคะข้อกอแม่ปลาที่หนีเอาตัวรอดเมื่อมีปลาอื่นมาทำร้ายลูกนะ ต่อไปข้อขอแม่ปลาที่สนใจดูแลลูก ที่ไม่สนใจดูแลลูกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อปลาเพียงตัวเดียว จากการศึกษาธรรมชาติของปลาช่อนนะคะปลาช่อนจะอยู่กันเป็นครอบครัวคล้ายๆกับมนุษย์นะก็มีพ่อปลาแม่ปลาคอยดูแลเลี้ยงดูลูกนะทั้งคู่นะคะ แต่มีปลาชนิดหนึ่งนะที่ผู้เขียนได้กล่าวว่าแม่แม่ปลาเนี่ยมีนิสัยจันทานนะคะ คือปลาที่มีลักษณะใด ข้อขอเมื่อฟัก เมื่อฟักลูกออกเป็นตัวแล้วเนี่ยแม่ปลาก็ไปหาคู่ใหม่นะคะ ต่อไปข้องอ แม่ที่กินลูกหรือไข่ของตนเองเวลาหิวมีนะ พอหิวหิวมานี่ก็ กินไข่ของตัวเองนะคะกินลูกของตัวเองเป็นอาหาร จำได้ไหม ข้อสอบข้อนี้วัดความรู้ความจำนะคะ วัดความรู้ความจำ จำได้ไหมจำได้หรือเปล่านะ จำได้ไหมจำได้ได้ยังไงไม่อ่านนะ อ่าตอบข้อ ให้ตอบข้อกอไก่คะ ตอบข้ององูแสดงว่าอ่านมานะ แม่ที่กินลูกตัวเองนะคะกินลูกตัวเองกินไข่ของตัวเองเวลาหิวนะคะ ระวังนะคะ มนุษย์เนี่ยกินลูกตัวเองไหม ไม่กินนะคะปลาพูดถึงปลานะคะ ต่อไปก็จะมีปลาชนิดหนึ่งที่มีชีวิตตลกตลกนะคะ ปลาที่มีชีวิตตลกตลกปลาที่กล่าวถึงนี้คือปลาอะไรนะคะ ข้อกอปลาตะเพียนข้อขอปลากระเบน ข้อคอปลาสอดข้องอปลาจิ้มฟันจระเข้ นักเรียนถามเพื่อนบอกว่าอิสริยะบอกว่าปลาจิ้มฟันจระเข้เป็นยังไงนะแสดงว่า ไม่อ่านนะคะ นักเรียนพูดอะไรออกมาเนี่ยแสดงถึง ความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรออกมาเนี่ยคิดก่อนนะไปอ่านมานะไม่ไปหาคำตอบให้ได้ด้วยตนเองครูก็ไม่อธิบายด้วยนะ ข้อนี้ มีหลายคนตอบถูกแล้วก็เฉลยซะเลยนะคะปลาจิ้มฟันจระเข้นะคะ ไปอ่านในเนื้อหารายละเอียดของเรื่องแล้วจะรู้นะ ครูเคยบอกนักเรียนไหมคะว่านักเรียนไม่ต้องไปอ่านนะใบความรู้ที่หนึ่งถึงเท่าไหร่นะไม่ต้องอ่านเลยนะเคยสอนไหมคะ ไม่เคยเลยนะให้ไปอ่านให้ไปอ่านนะเธอก็ไม่อ่านนึกว่าครูจะ สั่ง บอกว่าไม่ต้องไปอ่านเธอจะได้อ่าน เพราะให้อ่านแล้วไม่อ่านนะ ชาวบ้านเขาชวนกันไปขุดหาปลาที่หนองแห้งๆขุดลึกลงไปหน่อยจึงจะพบปลาช่อนหรือปลาอื่นไม่ต้องจดนะสไลด์นี้ไม่ต้องจด ชาวบ้านเขาชวนกันไปขุดหาปลาที่หนองแห้งๆขุดลึกลงไปหน่อยจึงจะพบปลาช่อนหรือปลาอื่นบางอย่างนอนหมกลึกๆลงไปใต้ดิน ซึ่งเรียกว่าปลาจำศีลนะคะ คำว่าปลาจำศีลจดลงไปในข้อสิบนะคะ ปลาจำศีลหมายถึง ข้อใดนะคะปลาจำศีลหมายถึงข้อใด ปลาจำศีล เพราะเหตุใดปลาจึงไม่ตายนะข้อกอเพราะดินบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างข้อไหนที่ถูกต้องมากที่สุดข้อนี้นะ เพราะดินบริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างนะข้อเลือกตอบข้อขอ เพราะปลาช่อนมีอวัยวะพิเศษช่วยหายใจ ข้อคอปลาคายไขมันออกมาหุ้มตัว ข้องอเพราะช่องดินมีโพรงอากาศช่วยหายใจ ข้อที่ถูกต้องเฉลยเลย ใครตอบข้อคอควายนะ คายไขมันออกมาเหรอนักเรียนคายได้เหรอคะ ไขมันที่อยู่ใต้ผิวนั้น ปลาก็จะดูดไปใช้เป็นพลังงานนะค่อยๆนำไปใช้เป็นพลังงานหมายถึงว่าก็ใช้ภายในตัวแต่ไม่ได้ออกมาจากนอกตัวปลานะคะ เขามีเมือกคุ้มอยู่บ้างนะเพราะมีความชุ่มชื้นอยู่บ้าง นักเรียนไปอ่านมาบ้างนะคะเวลาตอบคำถามนักเรียนจะได้ตอบได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการตีความนักเรียนจะต้องดูบริบทแวดล้อมด้วยจะเอาความรู้สึกส่วนตัวของนักเรียนมาตอบคำถามนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไปอ่านมานะคะสำหรับในชั่วโมงหน้าเราเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองต่อนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ